บ้านหนึ่งเลย อันนี้มีที่ชาร์จด้วยเข้าเหอเว่ยนะ นี่พ่วงกับแอร์ นี่ ambient ติด rim light นะ นะครับ นะก็เป็นการจำลองระบบโซลาร์แอร์ นะครับ แล้วก็ส่วนในอุปกรณ์ต่างๆ มากมายนะนะครับนี่แอร์เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูชุดควบคุมกันตัว combiner นะที่ผมจะไปให้ดูที่แผงโซลาร์เซลล์ ดี ซี ดี ซี นะ อาร์ ซี บี โอ กี่แผงยังไง อ่าเรามาดูระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่แผงที่ติดนะครับ สนใจเนี่ยมาดูงานจริงกันได้นะ เออ อุ้ยถ่าย
ถ่ายคอนเทนต์แค่นั้นก็พอ
เฮ้ย นะ การขึ้นเนี่ยต้องจับสองมือนะ แล้วก็ไม่ต้องไม่ถืออะไร เวลาขึ้นบันไดเนี่ยต้องมือทั้งสองต้องว่าง ไม่ถืออะไรทั้งสิ้นกันไว้หมดนะ ตามมา เนี่ยเวลาลาดลงเราต้องระวังนะ เราต้องเอียงตัวนิดนึง ย่อเข่า ไปช้าๆ conduit connector สอดใต้ เรียบร้อยนะ เนี่ยก๊อกเปิดได้ด้วยนะ มีก๊อกเอาไว้ล้างทำความสะอาดแผงทุกระยะ แจ๋ว walkway ให้เดินนะ แข็งแรงมั่นคง ฐาน walkway กว้าง นี่ อ่าเมื่อกี้เราดูแผงบนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูตัวอินเวอร์เตอร์ที่รวบรวมแผงทั้งสัมพันธ์กับตู้ consumer ในโรงงานนะครับ คือตู้นี้ ตู้หลัก นะครับ แปลงตรงนี้ แล้วก็กระจายไฟไปสู่ในระบบโรงงานนะครับ